ฮัลโหล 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 ได้ยินไหมครับ โอเค นะครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ อยู่ใน Roblox Map เป็น Roblox Map เอ่อ มันมันเหมือนเกมเกมหนึ่งนะที่ผมจำชื่อไม่ได้ ผมเคยเล่นนะเกมนั้นมัน สนุกสนุกอะ สนุกมาก นะครับมันมันเป็นเกมเหมือนเราเอาชีวิตรอดนะครับ แล้ว คือจะมีผู้เล่นบางคนนะครับที่ฆ่ากันนะครับ แล้วก็เพื่อแย่งชิงเอาของนะครับ เราต้องหาของในหมู่บ้านนะ ก็มีซอมบี้มีอะไรครับ นะ ก็ คือ นับมา คือนี่คือที่เริ่มมาคือ นะครับ เริ่มมาแล้วก็ ครับส่วนที่ทำไมผมถึงมีของ ไอ้เหี้ยเราเปิด เปิดกระเป๋า บ้านดิ โอ้ มาครับ โอเคเอาใหม่ เมื่อกี้กดผิด นะ นับ โอเค นับเป็นแมป คือมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดเนาะ คืออย่างนี้นี่ ที่เห็นอย่างนี้นี่คือผมมีของแล้วนะครับ นี่นะกดตัว V นับจะเป็นการปรับมุมมองใช่ไหม V นับ ส่วนดูกระเป๋าคือกด เออแท็บเขาเรียกยังไง เขาเรียกอะไรวะ ดูตารางไงฮะ กดกด นับส่วนที่ทำไมผมถึงไม่ได้ ลง เออ Minecraft Map อืม Minecraft Map ไอ้มอดมอดนารูโตะนะคือครับ มีอะไรจะบอกนะ คือคือผมอยากลงนะ แต่คือมอด มันไม่ใช่มอดดีคือแมปมันหายครับ แมปมันหายแล้ว คือผมก็ไม่ใช่แมปเหมือนแมปมันหายแล้วผมก็พยายามจะเอาแมปมันกลับมา มันเอามาไม่ได้ ผมก็ เอออย่างนั้นก็หยุดหยุดทำไปก่อน ผมก็เลยไม่ทำแม่งเลย หยุดหยุดทำไปดีกว่า ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแนวอื่น ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับ Minecraft นะ ที่จริงตอนนี้ผมคิดว่าจะอัด เป็น เออ อัดเป็น อัดเป็นนับ Minecraft มอด วันพีซเนาะมอดพวกโจรสลัดนะ ไม่เห็นมีคนเลย เราไม่ได้ยินเสียงคนเลย ครับ มาเดี๋ยวนับ ท่านผู้ชมกดดูตารางอะที่เราเอาไว้ดูว่ามีเพื่อนมีกี่คนอะ มันจะมีของนะ เนี่ยจะมีตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นนะ เหี้ยอันเนี้ยเนี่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 ย เนี่ย สามอันเนี้ย อันนี้คือหัวใจครับหัวใจคือเรื่องของเราอันนี้คือน้ำมันมีการหิวการอะไรนะครับเกมนี้ อย่างสมจริงอะนะครับส่วนปุ่มสี่ก็เป็นการต่อยอะ ต่อยนะครับกด E เพื่อปิดเก็บอะไรทุกอย่างครับเปิดหาของครับ กดชิปวิ่งชิปใช่ไหมเขาเรียกชิปหรืออะไร ปิดประตูครับคือผมนะครับ สิ่งที่อันตรายมากกว่าซอมบี้ มันคือมนุษย์ มันคือมนุษย์อย่างอุ้ยเฮ้ยอะไรวะ <laughs> โอเคโอเคเรารู้ละรู้ละ แล้วตรงนี้มันมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย เก็บคอนิดหน่อย อ้าวโอ้นี่นี่เนี่ยมันเปิดประตูตรงนี้โอ้ ที่เห็นคือโอ้ คือกรมันกรมันประตูเอ้ยทะลุไปตรงนั้น เฮ้ยนะครับน่าจะโอ้มีตู้เย็นด้วยตู้เย็น ว่าไปว่ายังไม่มีใครมาสำรวจตรงนี้นะครับ คือของเราควรจะกักตุนไว้เยอะๆอาหารนะครับ คือตอนนี้ปืนสำหรับผมไม่จำเป็นแล้วนะคือเออก็น่าจะเป็นอยู่แค่บางปืนอะ คือตอนนี้เราไม่มีปืนระยะใกล้นะ นะครับ แล้วก็มีรถด้วยนะมีรถ เดี๋ยวเราจะพาไปหารถกันก่อน นะครับมีเตียง <laughs> เตียง เตียงนะครับคือผมไม่ค่อยได้เห็นซอมบี้นะ คือ ส่วน F F นะเป็นการเปิดไฟฉายเนี่ยเนี่ยเปิดปิดไฟฉาย นะเปิดปิดไฟฉาย คือตอนนี้ อุ้ยอุ้ยปิดก่อน ตอนนี้ เรากำลังเราหิวข้าวมากๆเลย นะครับ โอ้นะครับ ฮึบ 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 ท่านผู้ชมจะเก็บไปก็ได้เก็บไปนะครับ โอ้เก็บไปเรื่อยๆอืม อืม แต่ไม่ค่อยได้ยินเสียงคนเลยเออลืมเนาะผมไม่ได้เปิดนะครับเปิดเพราะว่ามันมีเสียงเพลงด้วยนะ อะไรวะเนี่ยอืม ส่วนตรงนี้น่าจะคล้ายๆน่าจะเป็นแบบโรงเรียนนะ หรือคุกวะเอ้ยคุกคุกเออ ว้าวมันน่าจะมีปืนสักกระบอกให้ฉันนะ คุกอะไรว่าไม่มีปืน เฮ้ยเอาจริงเดี๋ย คือ <laughs> โอ้โหเซิร์ฟนี่แม่งโคตรตะกะเลย ใครแม่งมัน แบบตะกะขนาดนี้วะ นะครับ คือก็เป็น คน อุ้ย ว้าว ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่เอาไว้ซุ่มได้ดีมากเลยนะ ซุ่มหาของฟาร์มของได้เยอะด้วยแหละผมว่าตรงนี้ นะคือ คืออะไร รู้นั่นมันคืออะไร ตรงนั้นมันคืออะไร คือกด กด C นะเป็นการ มันคืออะไรนะครับกด C มันเป็นการย่อโอเค ส่วนตรงเนี้ยย่อเหมือนกัน เออ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเชี่ยอู้ โดนยิงโอ้ my god ตายครับตายเราต้อง รอเวลาตอนนี้ตายแล้วเริ่มใหม่เออผมน่าจะโดนสไนป์ผมน่าจะโดนปืนบางอย่างใส่ ส่วนตรงนี้ก็คือให้คุณแบบข้ามไปได้เลยครับ อย่างนั้นผมขอตัดไปถึงตอนที่ เออ ไม่ตัดดีกว่าโอเคเราจะ เราเกิดใหม่เออก็พูดเลยคลิปนี้สิบห้านาทีพอ นับ นับอาโอเกิดไหนวะเนี่ยอุ้ยเกิดเกิดแถวนี้ด้วย โรงแรมใช่ไหมเขาเรียก นับ ก็ ผมมีอะไรจะบอกคือเกี่ยวกับเรื่องที่เออ mod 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 Roblox mod อืม นารูโตะแหละครับก็นับคือมันทุกคน ผมน่าจะบอกไปเลยใช่ไหมเออว่า mod มันแบบ mod มันหายอะครับ map มันหายไม่ใช่ mod มันหายเออ พูดให้ถูกหน่อย อืม เฮ้ยอะไรวะ คือถ้าตอนนี้มีคนมาเราสู้ไม่ไหวแล้วนะเว้ย เพราะแม่งก็ของไม่มีอะไรยังไม่มีครับ เฮ้ย ผมว่าจะไปทำซีรีส์ Minecraft เป็น กระเป๋า กระเป๋าเออมา จะเป็นทำเป็นซีรีส์เออ เป็นซีรีส์ Minecraft One Piece แล้วก็คือผจญภัยไปเรื่อยๆแหละแล้วก็หาอะไรทำถ้าตันจริงๆไม่ก็ไม่ทำเลย นะมา ตอนนี้เราก็อู้หาของครับตอนนี้ ของหายเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย อ่า มาครับโอ้ โอ้มันโล่งเกินไปละ นี่มันโล่งสุดๆไปเลย ว้าวมันมีเตียงด้วย เออใช่ห้องบางห้องเหมือนโดนบุกเลยเฮ้ย ท่านผู้ชม ถ้าทำไมตรงนี้มันต้องเป็นกันไว้ด้วยอืม มันไม่มีอะไรด้วยซ้ำทำไมแกถึงปิด นี่มันมีอะไร มันไม่มีสักอย่าง มันมีแค่ ของเกลือๆของฉันเนี่ยเหรอ โอ้โหตายทีนี่เกิดไกลเลยครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ไฟก่อน ว้าวนี่มันจะโล่งเกินไปละ คือมันไม่มีอะไรให้เราเลยจริงๆหรือเนี่ย โอ้โห สูงสุดที่ผมได้ตอนนี้คือกระเป๋ากับกระเป๋า แล้วก็คือกระเป๋า แล้วมันก็คือกระเป๋า โอเคนะครับ อ่ะเรารีบวิ่งเดินกันต่อไปเลยดีกว่า
สถานีตำรวจเหรอหรืออะไร
ครับตอนนี้เราอยู่ในห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตน้องผมอยากพูดเหรอ
เซเว่นมันเป็นเซเว่น
อืมโอเค มันบอกมันเซเว่นเซเว่นอะไรวะแม่งไม่มีของเลย <laughs> พ่อค้าก็ไม่ขายอ่ะไม่มี
ขโมยมันแล้ว
โอ้นะครับ ทิ้งรถสักคันไว้ให้กูก็ยังดีนี่ไม่เกี้ยงแล้วกูอยู่ป่าล้างเลยวะเนี่ยป่าช้าชัดๆ
เล่นแบบอะไรอ่ะ
นี่หัวล้นมาเลยอ่ะคิดดู
แบบอะไรอ่ะพี่
ยิง เล่นแบบยิงซอมบี้ครับ
มีซอมบี้ด้วยเหรอ
ว้าว my god ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นอะไรนั่นหรือเปล่า อ่าผมแค่กดดูนะครับตัวโอก็เป็นเติมอะไรบ้าบ้าบ้า นะครับมาดูก่อนสิมีจดหมาย อ้าวมันก็โอเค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  เดี๋ยวผมจะบอกอะไรวะ ช่างมาเถอะอย่างนั้นอ่ะ ฟังฟัง โอ้ โอเค ยังไม่เจอคนยังไม่เจอซอมบี้อะไรเลยตัดต้นไม้ได้ไหม ไม่มีไม่มีการตัดต้นไม้บนเกมนี้ นี่มันอะไรวะประภาคารเหรอ ว้าวมันสุดยอดไปเลยครับ เราเจอประภาคารอุ้ยอุ้ยเอ้าอุ้ยเชียวเลยเชียวอะไรวะเมื่อกี้ เชียววิ่ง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 กูโดนผีเปล่า ผีหลอกผีหลอกผีหลอก ผีหลอกเหรอมาดิมาดิเย็บเย็บเย็บผีอยู่ไหนวะ หรือเมื่อกี้มันมันแบบมันหรือว่าเน็ตกูกากวะ ไม่จริงไม่จริงนะ เฮ้ยในนี้มันมีตู้ล็อกเกอร์แปลว่าตู้ล็อกเกอร์ต้องมีของ ใช่ครับมัน มันมันมีครับมันต้องมีมันไม่มีครับมันไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ my god นี่เราหาของมาตั้งนาน เรายังไม่ได้อะไรเลยครับ เออเราเอาเอ้ยถ้าแบบเนี้ย อันไหนจะได้เยอะกว่ากัน เออส่วนไอ้นี่ก็ทิ้งทิ้งแม่งได้เท่ากันเลยสองอันเนี้ยโอเคช่างมัน หุ้ยเจอน้ำว้าวว้าวเราเจอน้ำไปด้วยครับท่านผู้ชม
ฉันก็ฟังใครก็พูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใครสีขาวอ่ะ
เปิดปุ๊บจุดเลยครับน้องๆมันเราได้กินน้ำน้ำเปล่าแล้วมัน ว้าวเราเจอผ้าพันแผลแต่อาวุธล่ะอาวุธ อาวุธที่ฉันต้องปกป้องตัวเองเหรอ บ้าซะจริงๆ นี่ฉัน ตามหาของ แต่ยังไม่เจอซอมบี้นี่มันแบบซอมบี้จริงหรือเปล่าวะเนี่ย
มันอะไร
ว้าวเราต้องเก็บของไปด้วยครับ
มันอะไร ลูกบอลนี่มันอะไร
สี ไอ้เหี้ยสีของ โอ้ครับ ว้าว ว้าวนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันของอะไรรถชัดๆนี่ฉันจะไปเปิด ฉันจะไปเปิดอู่ซ่อมรถได้เลยนะเว้ย
ที่เขามันมีอะไรรถก็ต้องแปลว่ามันจะมีรถ
ใช่น้องผมบอกถ้ามันมีอะไรรถแปลว่าต้องมีรถ แล้วรถมันจะอยู่ไหนรถมันอยู่ไหนของสวนที่นี่
มันอยู่ข้างบนโลก
ว้าว
มันอยู่บนโลกนู่นเลย
โอ้ my god โอ้ พระเจ้าฉันเจออาหารสักที แล้วปืนฉันล่ะปืนฉัน โอ้ โอเค เช้าแล้วมันจะเช้าแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเว้ย ปืนสักกระบอกยังไม่ได้เลยครับ เฮ้ยอะไรวะกระเป๋าสีฟ้าไม่กระเป๋าสีฟ้า ไม่กระเป๋าสีฟ้าอยู่ไหน นี่มันคืออะไร
ขี้หมา
โอเค กระเป๋าสีฟ้าเท่กว่าเยอะ เนี่ยแหละ กดจ้าไปเลยครับ เนี่ยเราต้องกินน้ำกินอาหารกินอาหารต้องเป็นนี่ ส่วนน้ำน้ำยังลดอุ้ยน้ำลดไปห้าสิบเลย อึ๊บ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยน้ำโง่ๆเฮ้ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับมันคืออะไร นี่คืออะไรวะ
อะไรอ่ะน้อง
งง
มองไม่เห็น
งงจังเลย
น้องจะบอกว่าแหนมเหรอ
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้น้องเมื่อนี้น้องบอกว่าแหนม
ท่านผู้ชม นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
เป็นโรงตัดรถเป็นโรงซ่อมรถ
โอ้ โหกูเจอประแจแล้วครับ <laughs> มาเคยเห็นนักเลงช่างหรือเปล่าอ่ะ เนี่ย กูนักเลงอู่นะเว้ย
อ่ะแปลว่าถ้าเห็นประแจแปลว่าก็ต้องมีรถอยู่แถวนี้สิเพราะว่ามันเป็นโรงซ่อมรถหรือเปล่า
มาดิครับ โอ้โห
เป็นโรงซ่อมรถหรือเปล่า
โอ้โหไขควงแม่งโคตรใหญ่เลย
มันเป็นโรงซ่อมรถหรือเปล่า พี่ทำไมพี่ไม่หาที่ที่นอนบ้างสิ เลย
น้องผมบอกให้ผมหาที่นอน แล้วมันจะมีที่นอนตรงไหน บนโลกนี้ไม่มีที่นอนหรอกน้อง
แต่ทำไมมีบ้านล่ะ
ว้าว นั่นซุปเปอร์มาร์เก็ตจริงๆเหรอ
มีบ้านต้องมีที่นอน
นี่แม่งผ่านไปสิบหกนาทีแล้วนะ
มันคือเซ
ฉันบอกสิบห้านาทีใช่ไหมคลิปนี้
คือเซเว่น
ไม่ มันจะกี่นาทีวะ โอ้โห นี่มันห้องเก็บอาสาไอเก็บเอกสารชัดๆว้าว
คือมีอะไรไหมอ่ะ
นักเลงคีย์บอร์ด
ไม่เห็นคีย์บอร์ด
นักเลงคีย์บอร์ดตกใจสิ่งนี้ นี่มันคือคอมพิวเตอร์ ที่ไม่มีแป้น และแม่งมันมีเมาส์ ว้าว นี่ฉันแค่เอาประแจทุบนะเว้ย เป็นรู
คอมพิวเตอร์ทำไมใช้นิ้วเลื่อนเอาใช้นิ้ว
ว้าว เฮ้ยไม่อะไม่อะไม่อะอืมเนี่ยเรามาเรามาซ่อมไฟ
อะไร
เรามาซ่อมไฟ โอ้ย เรามาซ่อมไฟ เออ
ในบ้านพี่ก็ไปนอนที่นั่น
อือหือนี่มันโรงงานหรือเปล่าวะเนี่ย เรามาขุดเหมืองใช่ไหม มาครับ อันนี้ จะมาพาดูที่ของผมครับ ที่ดินผม
ที่ดินอะไรมันเป็นเกม
ที่ดินนะครับ
พี่เคยเจอที่นี่จริงเปล่า
อือหือก็ที่ดินผมอะน้องๆเชียร์ละเริ่มละเริ่มละ
พี่เคยเจอคนดังไหม
เริ่มละเริ่มละ
พี่เคยเจอคนดังไหม
เคยบางครั้ง
ใคร ใคร ใครอะ จอนนี่เหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาครับ
ยัง ยังค่อยซ้อ ไม่จ้านี่
ช่างมันเถอะ นี่มันโรงงานขุดเจาะน้ำมันชัดๆมันใช่เปล่าวะ หรือมันเป็น ที่ไหนที่ไหนนี่มันที่ไหนวะ ครับตอนนี้เราคือผมโดนจ้างมาให้มาซ่อมนะเออลืมมาที่ดินกู ไอ้เหี้ยเริ่มมัวแล้วกูเนี่ยกูเริ่มเมาแล้วกูเริ่มเมาแล้ว
ป่าเลยอีกทีนะพี่
เอออีกแป๊บเดียวอีคลิปไอ้ก็จะจบแล้วอีก
กี่นาทีนะ
อ่ะครับมาเดี๋ยวก็ คลิปจะจบเร็วๆเนี่ยแหละเพราะกูจะนอนแล้ววันพรุ่งนี้ต้องไปเรียน เพราะวันนี้มันคือวันที่ เออมันคือวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบสอง ใช่ไหมวะใช่ยี่สิบสองหรือเปล่า วันพรุ่งนี้ไปเรียนผมเลยต้องนอน ก็ผมผมก็เป็นคนนอนแบบผมก็เป็นคนที่นอนไม่ดึกอยู่แล้วครับน้องๆคือ
นอนไม่ดึกแต่ตื่นสาย
ใช่ครับ
น้ำลายก็กบ น้ำลาย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยน้องผมบอกแม่ง เออ อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดในเกม สำหรับผมอยากเล่น พี บี นะไม่ครับเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์มี พี บี ใช่เราเคยเล่นหรือเปล่านะ
เคยทำแล้วเหรอ
นะครับส่วนเออเออ map มาโตะมันคือผมก็บอกไปละ ว่า map มันหาย map ไฟล์อะไรหายหมดเลยขนาดจะกู้คืนมันก็กู้ไม่ได้อะนะผู้ชม มามามา มันคืออะไร ที่หิวเลือดเหรอ ไม่ใช่มันคืออะไร เฮ้ยนี่มันอะไรวะ ว้าว ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว นี่มันโรงขุดเจาะน้ำมัน มันคือแบบ เออเอออะไรมันคือแบบ เออตายนี่เจอไป เจอเจอแล้วมาเลยมึงเนี่ยแหละของแท้มากูจะเงี้ยทุกทุกที่เลยมึง แหกแหก
เป็นโจรเหรอ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนกูมาขโมยของ บ้านใครก็ไม่รู้
เป็นโจร
ว้าวท่านผู้ชมครับ <laughs> อ๋อจริงดิ อ๋อจริงดิ
หูชื่อเขาเหรอบอ
น้องผมชื่ออะไรวะ น้องครับน้องน้องครับน้องผมชื่ออะไรนั่นบอกน้อง ให้น้องผมพูดชื่อดีกว่า เร็วๆ
น้ำฝน
โอเค ก็ชื่อครูขี้ดักหึมอะครับ เอาไปเลยไปเลย ขนาดจะขึ้นบันไดนะผู้ชมขึ้นบันไดต้องกดตัว E E แล้วก็ เออก็กดเดินปกติอะนะก็เดินขึ้น แล้วที่ นี่ครับมันคือแท่งขุดเจาะน้ำมันของผมเอง คือแบบคือแบบอือหือคือแบบ แล้วคือแบบอะไรวะ ท่านผู้ชมเราจะต้องจบคลิปกันแล้วครับ โอเค ไม่เจออะไร โอ้ โอ้โอ้ กินครับกินเอามา ส่วนอ่ะเอออย่างนั้นเรามาจบรายการกันตรงนี้เลยแล้วกันนะแท่งขุดเจาะน้ำมันนะ คือก็นะครับ แท่งขุดเจาะน้ำมันอะแท่งขุดเจาะน้ำมัน ว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับมาเรามาจบกันที่แท่งขุดเจาะน้ำมันของผมมาเราต้องขึ้นไปยืนแบบเท่ๆข้างบนตรงเนี้ย
มันหมดเวลาแล้ว
ครับมามารีบวิ่งก่อนรีบวิ่งจะปิดคลิปแล้วจะปิดคลิปแล้วครับ ครับครับจะปิดคลิปแล้ว แม่แม่จะปิดคลิปแล้วแม่ ไอ้จะทำอะไรผมเลยแม่ เออแล้วมันขึ้นยังไงวะ เฮ้ยมันกดขึ้นไม่ได้ครับผู้ชม โอ้กดตัว อี ไม่ได้อ่ะมันไม่ขึ้น มาเราต้องมาจบกันที่ ลง ลงลงอะไรวะเนี่ยเอออ่ะลง ลงลง ลงงานลงงานน้ำมันกูนะ มาครับมาปีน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  นะก็ขอจบคลิปแค่นี้ละกัน นับมา อี พี ต่อไปอาจจะมี อี พี ต่อนะ แบบนี้เพราะว่า ไม่รู้อะชอบเล่นนะก็อยากจะทำอ่ะ ใครจะด่าก็จะทำเหมือนเดิมอ่ะใครด่ากูกูก็ทำอ่ะทำหมดแหละ โอเค งั้นก็ปิดแล้วกันนะบ๊ายบาย